ครับสวัสดีทุกคนนะครับที่ ชื่นชอบนะครับตัวไม้ด่างนะครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาอัปเดตนะครับ ตัว พลูระเบิดนะครับนี่นะครับ ตัวนี้อายุประมาณที่ เป็นไม้ที่นี่นะครับ ไม้ ตัดข้อนะครับ มีใบเดียวนะนี่นะ ใบจาก ข้อนะครับ แล้วทีนี้เขาได้ทำการ แตกใบใหม่นะครับเนี่ยใบที่1ใบที่2ใบที่2ใบที่3ใบที่4กำลังนะครับ แทงยอดขึ้นมานะ นี่นะก็อายุ ประมาณ2-3 เดือน 3 เดือนนะเนี่ยต้นนี้นะครับ จากที่เป็นใบเนี่ยมีใบเดียวนะเขาก็แตกยอดขึ้นมา ถือว่า เดือนหนึ่งก็ตกประมาณ2ใบนะครับ 2-3 ใบนะครับ พลูระเบิดเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะโตเร็ว นะครับเลื้อยเร็วมากๆนะครับ แตกใบใหม่มากๆ เร็วมากๆนะครับเนี่ย ด่างเขาค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ด่างเหลืองนะครับเนี่ย ราคาตอนนี้ใบหนึ่งก็ ตกใบละหลักพันนะครับผม หลักพันนะ นี่นะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีราคาค่อนข้างที่จะ ถือว่ากลางๆเนาะหลักพันใบละพัน ใบหนึ่งก็หลักพัน 3-4 พัน นะครับใบหนึ่งนะ นี่นะ สำหรับที่ท่านไหนที่ อยากสะสมไม้ด่างก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าพลูระเบิด นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมไว้เหมือนกันนะครับ นะ นี่นะ สวยงามมากๆเลยนะครับ พาทุกท่านมาชมไม้ก่อนนอน นะครับเป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่เป็นกระแสนะครับแล้วก็โตค่อนข้างเร็ว นะครับ ฝากไว้นะครับ หากท่านไหนมีคำถามสงสัยตรงไหนนะครับอยากรู้วิธีการเลี้ยงวิธีการขยายพันธุ์ก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ แล้วก็ฝากทุกท่านกดติดตามนะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ นะเดี๋ยวก็จะมีเดี๋ยวจะพาไปดู คลิปถัดไปก็น่าจะเป็นตัว บอนกระดาษด่างนะครับเดี๋ยวจะพา อัปเดตให้ดูนะครับซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็พา ไปดูตัวเจ้าซิงโกเนียมนะครับตัวไหลเหลือง นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นกระแสหากทุกคนอยากดูคลิปนั้นก็ เปิดเข้าไปดูได้ที่ Channel นะครับ นะโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe Channel ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ